สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม C3plus นะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมมือถือแนวตั้งเอาชีวิตรอดนะครับ เล่นเป็นทีม สาม วี สาม แบบเรียลไทม์ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะต้องกำจัด monster นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับ มีฟังก์ชันที่ดูไม่ได้เยอะอะไรนะครับ มี quest ให้เราทำ มีตัวละครให้เราเลือกเล่นนะครับ มีภารกิจต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็รวมถึง monster ในแต่ละด่านก็เป็นแบบสุ่มด้วยนะครับคือสามารถเล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็เป็นแนวตั้งอีกด้วยนะครับ ก็ใช้กลยุทธ์ต่างๆนะครับ ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีต่อ หนึ่ง แมตช์เท่านั้น แล้วก็จะมีฮีโร่แต่ละตัวนะครับ ที่ไม่ซ้ำแบบกันด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะสามารถปรับเปลี่ยน skill ได้ตามความสามารถเลยนะครับ ก็ตามใจที่เพื่อนๆชอบเลยนะ เกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้บน store ต่างประเทศนะครับ หรือว่าเป็นไฟล์ APK นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไฟล์ APK ไว้ใต้ description ให้นะครับ ก็สามารถเล่นกับมือถือได้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay ด้านในกันเลยดีกว่านะครับ เข้ามาถึงไม่ได้ดูมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ทางด้านล่างจะมีเรื่องของฟังก์ชันต่างๆให้เราเลือกนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการตั้งค่ากัน การตั้งค่า setting เนี่ยก็มีแค่ frame นะครับ เป็น standard แล้วก็เป็น high เท่านั้นนะครับ ก็คือไม่ได้มีอะไรเนาะ มี clear cache ให้ด้วยนะครับ มีเรื่องของ music sound แล้วก็เรื่องของ voice เนาะ เรื่องของตัวละครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้เน้นเรื่องของการยิงนะครับ ก็จะมีใช้อาวุธเป็นปืนนั่นเอง ก็แต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกัน อันนี้เป็นตัวละครเท่ๆหนึ่งตัวนะครับ ก็สามารถคลิกดูได้เลยนะครับว่าใช้ในการทำอะไร ต่อสู้ได้ slash ได้อะไรประมาณนี้นะครับ มีสาย heal นะครับ สาย heal ก็คือตัวนี้มีกล่อง heal ให้ ก็คือจะมีเขาเรียกว่าอะไร เป็นการ์ดนะครับที่สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ตามเลเวลเลย ก็จะมีเลเวลให้อัปเกรดนะครับ มีตัวละครสายถึกนะครับ จะบอกในส่วนของเลือดด้วย แล้วก็เรื่องของดาวการโจมตีนะครับ จะบอกไว้ให้หมดแล้วค่อนข้างครบเลยนะครับ มีตัวละครให้เลือกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือแค่เพียงเราเลือกตัวละครเนี่ย อ่า เราอยากได้ตัวไหน อ่า เราอยากได้ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งไอ้เซตของการใช้ skill นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับ จะมี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของชื่อได้ด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนชื่อได้ว่าเป็น skill สำหรับอะไรประมาณนี้ ก็สามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของ skill ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นเราอยากใช้ skill นี้นะครับ สามารถกดที่ use นะครับ อ่า ก็จะมี use มีอัปเกรดอะไรพวกนี้เนาะ ก็เลือกใช้งานได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็จะมี skill ที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน รวมถึงมี skill heal ด้วย แล้วก็เมื่อเราได้ชิ้นส่วนมานะครับ เราสามารถอัปเกรดได้ ซึ่งการอัปเกรดเนี่ยจะใช้อ่าเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญก็มีประโยชน์ต่อการอัปเกรดเนาะ อันนี้ก็อัปเกรดไป นี่ก็จะเพิ่มเลือดให้นั่นเอง เสร็จแล้วมันก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ในส่วนของ skill เนาะ อันนี้ก็คือเราปรับเปลี่ยนมาใช้ heal แล้วนะครับ แต่อย่าเลยนะครับ ก็ประยุกต์ใช้ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพในส่วนของ skill ตรงนี้ไป ก็อัปเกรดไปนะครับ เอามาเราอัปเกรดมานะครับ มันจะให้ค่าพลังที่สูงขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวผมจะอัปเกรดต่อนะครับ ซึ่งผมมีชิ้นส่วนอยู่นะ อ่ะ ได้ค่าพลังมาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ ก็สามารถกดที่อ่า skill นั้นๆได้เลยนะครับ แล้วกด info ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะดูนะครับ ค่าพลังแล้วก็ดูเรื่องของ skill ด้วยนะครับ อันนี้เป็น Arrow Storm นะครับ เป็นการใช้ธนูแบบวงล้อมนั่นเอง ก็หลังจากนั้นนะครับ สามารถกดที่ตรงกลางได้เลยนะครับ เราก็สามารถกดที่ Start เพื่อเริ่มเล่นได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเล่นจบเกมนะครับ เราจะได้รับกล่องมา ซึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีของนะครับ เป็นพวกเหรียญ เป็นพวกอ่าการ์ดต่างๆนะครับ ที่แบบสุ่มนะครับ ก็สามารถ unlock ได้นะครับ อ่ะ ก็กดได้ตรงนี้เลยเนาะ ใช้เวลาในการ unlock ก็คือหนึ่งชั่วโมงนั่นเอง มันก็จะมีสี่ช่องนะครับ ให้เราสวมใส่ อย่างหนึ่งนะครับ ทางด้านบนนะครับ เรามาดูเรื่องของอ่าอื่นๆกันนะครับ เรามาดูเรื่องของทางด้านบนนะครับ ทางด้านบนจะเป็นระดับ rank นั่นเอง ก็จะมี bronze มี silver นะครับ มี silver สองอ่าเป็นโกอะไรพวกนี้นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้รับของด้วยนะครับ ก็มีระดับสูงสุดไปเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะมีเรื่องของอ่า quest ให้เราทำด้วยนะครับ ซึ่ง quest แต่ละวันก็จะมีความเปลี่ยนแปลง ก็อย่างเช่นอันนี้นะครับอ่าสามารถกดรับได้ ซึ่งเป็นเพชรเนาะ จะมี quest ให้เราทำนะครับ ใช้ตัวนี้เพื่อโจมตีในการต่อสู้นะครับ แล้วก็ใช้ skill นี้นะครับ เพื่อต่อสู้นะครับ มันก็จะได้รับเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสามร้อย แล้วก็จะเป็นอ่า rank นะครับ ที่จะได้รับด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay ด้านในกันเลย ก็นี้เป็นกล่องนะครับ ก็คือสามารถเปิดเพื่ออ่ารับชิ้นส่วนได้เนาะ จะมีพวกชิ้นส่วนต่างๆมากมายนะครับ เป็นพวกของตัวละคร เดี๋ยวเราไปดู gameplay ด้านในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง เป็นเกมที่เล่นไม่ได้ยากนะครับ มีระบบแชทอยู่ทางด้านล่าง แต่เราไปดูสตาร์ทกันเลย
Welcome, heroes,
จับคู่มาได้แล้วรู้สึกว่าฝั่งเราจะมี
Star Guardian Arena.
อ่าสาย heal ด้วยนะครับ จะมีระยะเวลานะครับ
Battle start.
ประมาณห้านาทีนะครับ
Let's put on a show.
ไม่ถึงประมาณสี่นาทีนะครับ ก็ให้เล่นฝั่งเราก่อนนะ ก็จะมีของให้เราเก็บนะครับ มีป่าให้เราอยู่ด้วย เสร็จแล้วให้เราเข้ามาโจมตีนะครับ ซึ่งจะสามารถใช้ skill ที่เราเอามาได้นะครับ ก็โจมตี monster นะครับ ดู minimap นะครับ จะมีสอง minimap นะครับ จะมี minimap ฝั่งเราแล้วก็ minimap ฝั่งนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราอ่าไปลุยกันไอ้ monster ด้านล่างก่อนนะ สามารถอัปเกรดได้นะครับ ในส่วนของ skill ก็กดอัปเกรดไปมีเลือดให้เก็บนะครับ นี้เดี๋ยวเราโจมตีนะครับ อย่าให้มันมาตรงดาวนะครับ มันจะมีดาวที่อยู่ตรงทางด้านล่างตรงเนี้ย อืม อย่าให้พวก monster มาถึงได้นะครับ เว้ยอันนี้มีบอสอะโจมตีไป โจมตีไป ก็ skill จะมี cooldown ด้วยนะครับ เราสามารถไปโจมตีฝั่งนู้นได้นะครับ โดยการกด warp อ่า warp ที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับ ผมอัปเกรดไป ผมจะขอเก็บอ่าพลังโจมตีก่อนนะ อ่ามันจะเป็นรูปหมัดนะครับ เหมือนหมัดธานอส อ่ามันจะได้พลังโจมตีมากขึ้นนะครับ ลุยเลย บึ้ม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 เหมือนมันเป็น buff นั่นเอง บึ้ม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 เดี๋ยวผมอัปเกรดไปก่อนนะครับ อันนี้จะให้เลือกเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ก็กดไปโอ้ยทางด้านล่างไม่ไหวนะ ผมจะไปดูทางด้านล่างก่อนนะครับ ซึ่งเรามีเพื่อนเป็นสายฮิลด้วยเดี๋ยวลองโจมตีตรงนี้ก่อนนะ อย่าให้มันไปตรงดาวสีน้ำเงินเราได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งฝั่งนู้นเราก็สามารถเขาเรียกว่าอะไร สามารถไปโจมตีฝั่งนู้นได้นะครับ โดยการกด warp เดี๋ยวผมจะกดไปให้ดู เดี๋ยวผมขอฮิลก่อนนะ เดี๋ยวผมขอได้เลือดฮิลสักเต็มแล้วกัน เดี๋ยวผมจะ warp ไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะไปโจมตีนะครับ ให้เราตี monster ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะอัปเกรด skill เราให้มันแบบได้สามดาวทุกอันนะ มันจะมีประสิทธิภาพมากนะครับ เดี๋ยวผมขอฮิลก่อนนะ โอ้ผมติดฟองอ่ะ อันนี้เป็นป้องกันไป มีบอสให้เราตีนะครับ สามารถมาตีบอส ผมจะเอาฮิลก่อนเนาะ ระเบิดระเบิดระเบิด อ่ะ เมื่อเราอยากไปฝั่งนู้นนะครับ กดที่สีม่วงๆได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะถูก warp ไปฝั่งนู้นทันที เอา buff ก่อน เอา buff แย่ง buff เออ เออ อันนี้เป็นฝ่ายศัตรูนะครับ อุ้ย ผมโดนตีละ ไม่ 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 ไม่โจมตีมัน ฆ่ามัน เออ เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เขาถูกลบดาวไปนะครับ ถ้าเกิดเรามาโจมตีฝ่ายตรงข้าม อ่ะ เรียบร้อย ตายไหม ตายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามถูกโจมตีนะครับ แล้วเราก็ถูกกลับมานะครับ ตอนนี้ดาวเหลือ สิบหก นะครับ เรายังมี ยี่สิบ อยู่ เรายังมีโอกาสชนะนะครับ ก็เกมเล่นไม่ได้ยากนะครับ ก็ให้ไปตีฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง แล้วก็ไอ้พวก monster นะครับ จะเป็นตัวกดดันนั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นค่อนข้างง่าย แต่ว่ายิ่งเวลาน้อยนะครับ ก็จะทำให้อ่า monster เนี่ยถึกมากๆเลยนะครับ ก็พยายามโจมตีด้วย แล้วก็ช่วยเพื่อนๆเราด้วยนะครับ ค้างคาวมาแล้วเนี่ย ไหวไหมเนี่ย อ่ะ ตอนนี้ของเขาเหลือ สิบห้า แล้วนะครับ ของเรายัง ยี่สิบ นะครับ เวลาเหลืออีก สิบ วินะครับ เพื่อที่จะอ่าได้รับชัยชนะ สี่ สาม อ่ะเรียบร้อยเราชนะแน่นอนละ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นเกมที่ใช้ระยะเวลาสั้นๆแล้วก็เล่นง่ายด้วยแค่เพียงอ่าว้าไปโจมตีฝั่งนู้นนะครับเพื่อให้อ่าพลังดาวเขาลดนั่นเองแล้วก็พลังดาวเรามันยังคงอยู่ยี่สิบนะครับ แต่ว่าไอ้ monster ที่อยู่ฝั่งเราเราก็พยายามเคลียร์ด้วยนะครับถ้าเกิดไม่เคลียร์ไม่ up skill เราก็จะไปสู้ฝั่งนู้นไม่ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะได้ในส่วนของอ่าเหรียญมานะครับแล้วก็เป็นกล่องมานะครับสามารถกด Battle Again ได้เลยนะครับหรือว่าไปที่เมนูไปเลือกตัวละครตัวละครใหม่ได้เลยนะครับ เพิ่มเพื่อนก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้ตรงนี้เนาะหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้กล่องมานะครับเราสามารถใช้เพชรนะครับเพื่อที่จะกดอ่าให้มัน cooldown เรื่องของกล่องได้นะครับไม่งั้นมันจะได้ทีละกล่องนะครับส่วนเรื่องของตัวละครก็อย่างที่บอกนะครับก็เลือกใช้งานเอาเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของ skill นะครับที่สามารถใช้งานได้ก็สามารถเข้ามาดูหรือว่ากดดูได้นะครับว่า skill มีความสามารถอะไรบ้างนะก็อย่างเช่น skill นะครับจะมีระดับสีด้วยนะครับมีสีฟ้าหรือว่าเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นสีม่วงนะครับสีม่วงจะมีเลเวลค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ความสามารถค่อนข้างเยอะเหมือนกันอย่างเช่นเลือดสี่ สี่ แปดอย่างนี้นะครับแล้วก็ damage มีสามสิบห้าอะไรประมาณนี้ เรื่องของ skill อื่นๆมันก็จะน้อยลงไปตามนะครับมันจะมีระดับสีบอกด้วยนี่ก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของ skill อ่าก็อย่าลืมไปทำ quest กันด้วยนะครับจะมี quest ให้เราทำมีกล่องให้เราเปิดอ่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยแล้วก็มารับของได้ที่ตรงนี้นะครับซึ่งจะปลดล็อกในส่วนของอ่า skill อื่นๆด้วยนะครับ ก็ตัวละครตัวละครอ่า skill สามารถใช้ในการอัปเกรดได้นะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นนะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองดาวน์โหลดนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ใต้ description เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็เอาคร่าวๆไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ฝากเพื่อนกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ